ปาไปนี่เราอยู่พิกัดไหนวะเนี่ยช่างมาเถอะเดินไปเดินไปใช่ไหมเจ้าแกะสวัสดี
เจ้าแกะ
รู้สึกว่าวันนี้เรามาทำอะไรนะเรามาตามหาสิ่งลึกลับใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปไปไปมันอยู่แถวนี้สินะแต่ว่านะเคยได้ข่าวนะมันตัวใหญ่มากเลยป่ะไม่รู้ใหญ่ขนาดไหนเรามาดูกันว่ามันใหญ่ขนาดไหนหรือเปล่าเข้าใจไหม
ไหนอ่ะ อืม
ไป
เราจะต้องพิสูจน์ไง
ใช่แล้วเฮ้ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนี่ยต้องรีบไปกันเถอะป่ะเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ไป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 
มีคนข้างหน้าด้วยเฮ้ยเหมือนเขากำลังแอบทำอะไรอยู่อ่ะดูไปถามไหม
เราลอง ไปดูเขาไหม
ไปไปไป
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรแดงๆวะเนี่ยน่ารักจัง
อืม
สวัสดีครับคุณลุง สวัสดี ฮะคุณชื่ออะไรครับเนี่ยฉันคือไก่ สวัสดีครับคุณไก่แล้วคุณไก่เป็นอะไรครับเนี่ยทำไมเลือดเต็มตัวเลย
ไก่คุณไก่
ฉันกำลังแอบตัวหนึ่งอยู่อะ แอบตัวหนึ่งแอบอะไรครับ มันมีชื่อว่า มันเป็นแมว มันเป็นแมว ครับแล้วไงต่อ น่าจะถามมากไปซะ ไปซะ พี่ปลาไอตัวนั้น
แมวมันดุขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้สิแมวดุวะไม่น่าใจนะแล้วคุณเอา
เ
หายไปตั้งใส่แล้ว หายไปไหนอะ
เอ้า
นี่เราตาฝาดหรือเปล่านะใช่ไหม
ไม่รู้สิ
ไม่รู้แต่ว่าเราจะหาสิ่งลับไม่สนว่าเป็นอะไรแต่ว่ามีรอยเลือดเต็มเลยนะ
ใช่
แล้วเขาเป็นอะไรของเขาวะหายไปเฉยเลย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
นั่นสินะพาราปาเราเดินไปนี้ไปน่าจะถึงที่พักเราละไป
อืม
ชึบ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 เฮ้ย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 ปลาตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยปวดกระบาลปวดหัวจังเลยอะโอ้ยปลาสางตื่นแล้วโอ้ย ปวดหัวเฮ้ยตื่นยังเฮ้ยปลา
ฮะ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ใช่เราอยู่ที่ไหน
จะบอกนะว่าเราโดนไอ้เจ้าแมวตัวเมื่อกี้มันกินเข้ามา ลูกช้างอย่าออกไปจากที่นี่ปล่อยลูกช้างไปเถอะโอ้ยทุบไม่ได้ด้วยโอ้โหโคตรถึกเลยเฮ้ย
อืม
ปลาข้างล่างเจอตัวพวกนี้แล้วทำไมรอบนี้มันเหมือนมันจะกินเราเลยอะตัวเล็กพวกนี้ไอ้โอ้ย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 เฮ้ยปลาเฮ้
เอ้า พี่แซมโอ้ยน้องเห็นดาบอยู่บนนี้โอเคน้องคว้าดาบก่อน
ยชึบ เฮ้ย เฮ้ยปลาค่ะจัดการมัน
โอ้ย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 มันแรงมาก
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาข้ามาเร็วขยังเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ปลาไปรับเองไปรับเองปลาตีมาหน่อยตีมาหน่อยในกล่องมีอะไรวะเนี่ยเอ้ยมีมีดพี่เจอมีดแล้วไปช่วยไปช่วย
พี่แซมเร็วๆน้องถ่วงเวลาไว้ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ฆ่ามันอยู่เฮ้ยตัวเปียกเฮ้ยตอนแรกมันไม่ฆ่าเราไม่ใช่หรอมันไม่จัดการเรานี่เฮ้ย
อ๋อติดยัง
เฮ้ยเรียบร้อยตายแล้วเฮ้ยปลาในนี้มีมีดอันนึงลองมีดดูมีดนั่นดีกว่าดาบไม้อ่ะ
โอ้ จะตาย อ๋อพี่มีระเบิดด้วยนะพี่ใช้ระเบิดเถอะ
ใช่แล้ว งั้น ได้ไปเก็บเองแล้วกล่องนู้นมีอะไรอ่ะกล่องนู้นเฮ้ยแต่ว่าปลาอย่าเพิ่งสนใจกล่องแล้วที่นี่ไงจะบอกนี่คือฟันมันแน่เลยเฮ้ยไอ้เจ้าแมวตัวนี้มันคืออะไรกันอ่ะไม่รู้จักด้วยออกไปซะเอ้ยเปิดฟันนะ
ใช่ โอ้ย
เอาปากทีโอ้ย
โอ้ ยฟันมันนี่เยอะจริงๆเลย
ใช่แล้วฟันเหลือกระดูกวะเนี่ยเฮ้ยนี่กล่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยปลาในนี้มีปืนก๊อกเอาคนละกระบอกก็พอปืนใช่มีมีดด้วยเฮ้ยในนี้มีกระสุนปืนโอ้ยพร้อมเลยเหรอปลามีกระสุนปืนแบบนี้อย่าบอกนะว่าที่นี่มีคนอยู่แน่เลย
ปืน
ว่าคุณไก่โดนกินเข้ามาเหมือนเราคุณไก่อ่ะ
คุณไก่
ใช่แล้วคุณไก่
แต่เขาหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้สิโดนกินเข้ามาหรือเปล่าหลังจากที่เราเผลออย่างเงี้ยพาที่น้ำอะไรอ่ะพี่ดมแบบเหม็นจะจัดอ๋อ
อี
ก็แค่น้ำลายมันอ่ะ
ใช่น้ำลาย
เฮ้ย ลืมสังเกตโครงกระดูกอีกแล้วเหรอโหสเปซสตาร์นะครับทุกคนพานี่เราอยู่บนลิ้นมันแน่เลย
ขอทุกคนไปสู่สุคตินะ
ใช่แล้วพา เราลองไปอีกไหมอ่ะพี่ว่าข้างหน้ามันต้องมีคนแน่ๆเลยเดี๋ยวทางตันแล้วว่ามีไม้ด้วยตรงนี้มีคนมันกินไม้เข้ามาด้วยเฮ้ยทีนี้มีชุดมาทีนี้สิ
ลอง ไปสำรวจดู ฮะ
เฮ้ยเอาคนละเซตเลยคนละเซตเลยชุดเกาะโอ้
อ๋อนี่เหรอ
เพราะว่าที่นี่คนที่โดนกินเข้ามาต้องเป็นทหารแน่ๆเลยอ่ะ ในนี้มีกระสุนปืนอีกแล้วไปแบ่งกันไปแบ่งกันแบ่งกันพี่ส่งให้ในกล่องละ
ทหารเหรอ
ใช่แล้วตรงนี้เป็นเนื้อของมันแน่เลย พา เราต้องเสี่ยงลงไปในคอมันอีกอ่ะ เนี่ยทางเดินน้ำมันใช่
ในคอมัน แล้วเราจะหายใจได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้สิลองให้พี่ลงไปก่อนไหม อ๋อรอไปนึงนะ
อ่ะพี่แซมเช็คก่อน
ฮุบฮุบ เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่แซม
เฮ้ยข้างล่างมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะเป็นคล้ายๆแมวเหมือนตัวเมื่อกี้เลยตัวเล็กกว่าเดิมเล็กมากแต่ว่า
หรอ
ข้างในมันสามารถไปได้อีกป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดูสองคนพร้อมกันป่ะพาไปทางขวาไปทางซ้ายโอเคพอนะ1 2 3เฮ้ยปาไปดึงปาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาก่อนพี่มันใต้น้ำพี่มันใต้น้ำขึ้นมาขึ้นมา พี่มันใต้น้ำเห็นปะมันกำลังจมน้ำ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยปลาระวังน้ำสีเหลืองของมันนะอันตรายแน่ๆเลยเฮ้ยปลาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะนี่นะเฮ้ยปลาพี่จะยิงอยู่โอเคเฮ้ยชุบชุบโอเคโอเคเฮ้ยเหมือนจังเนี่ย
มีอีก
โอ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ยมันเหมือนแมวอีกแล้วอะตัวอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มีอีกข้างบนโอเค
ข้างบนเหรอ
ใช่แล้วนี่ไง
สีดำมันกลมกลืนอ่ะ
ใช่แล้วโอ้ยข้ามมันข้ามมันข้ามมัน ข้ามมาเร็ว
อ๋อ
ตายเรียบร้อยแล้วโอเค
โอเค
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยมีเกล็ดกระดูกอ่ะมันเป็น
แล้ว
จุดย่อยแน่เลยมีสมอเรือด้วย
เนี่ย
สงสัยตัวนี้แมวตัวนี้มันลงทะเลมาแล้วกินคนในเรือเข้าไปชึบไอ้ปลาตัวนี้มีอีกยังหมดนี่หว่านี่ไงมันไม่เห็นเราโอเคพี่จะฆ่ามันพี่
อะไรอ่ะ น้องฆ่าได้นะ
โอเคจัดการมันจัดการมันฮึบ
อ่ะฆ่าเลยฆ่าเลย
โอเค โอเค เรียบร้อยโอเคตอนนี้มีทางไปต่อแต่ต้องหาอาวุธในการขุดมันอ่ะเราใช้มือขุดไม่ได้หรอก
ได้เลยเดี๋ยวลองหาตามกล่องดู
ในกล่องนี้เอ้ยที
พี่แซม TNT
พอปลาเก็บไว้พี่ว่าต้องใช้ในอนาคตแน่ๆเลยพี่เก็บไว้เอง
พี่เก็บไปเถอะ
มีกล่องตรงนี้มีกล่องอีกตรงนี้มีเป็นขวานมาเป็นสบายและเข็มทิศอ๋อเจ็บคออ๋อ เฮ้ยงั้นเราต้องเอาขวาน
แล้วเบ็ดตกปลา
ไม่รู้สิ
อะไรอ่ะ
มาเก็บไว้งั้นแหละพี่ว่าต้องขวานฉอที่นี่ต่อขวานฉอตรงนี้ไง ในกล่องนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมงั้นพี่ขุดแล้วนะ
ไม่มีอะไรแล้วโอเคขุดเลยพี่แซม
โอเค เอาขุดเลยกันเอามาเอานี่ขุดโอเคเรียบร้อยแตกหนึ่งโอเคเฮ้ยปลาตัวอะไรแล้วไม่รู้ไปหนึ่งโอเคเฮ้ยช่วยยิงหน่อยช่วยตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้โครงกระดูกอ่ะคือโครงกระดูกเลยมีสองขามันไม่ใช่ขามันคือมือ
อะไรอะตัวอะไรอะ
ไม่รู้สิฆ่ามันเฮ้ย
ใช้มือเดินเหรอ
เฮ้ย นั่นแล้วมันใช้มือเดินใช่ใช่ใช่อุ้ยระวังระวังระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค
โอ๊ยเราจนมุมแล้วพี่แซม
โอเค พี่ ช่วยอยู่พี่ช่วยโอเคเรียบร้อยแล้วโอเคขุดไม้ตรงนี้ไว้เผื่อไว้ใช้ในอนาคตมันมีคนนอนตายตรงนี้ด้วยโอ้ย
โอ้ โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วปาที่นี่คือที่ไหนอะมีกล่องเยอะสำรวจกล่องแล้วในกล่องนี้มีบันไดมีไม้โอเคมีไม้แล้วว่ะ
อาจจะใช้งานได้
ไม่รู้ไปเก็บไม้ไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้มีน้ำเขียวๆวันนี้มีแมกมาโอเคปาตรงนี้มีแอปเปิ้ล
อ๋อพี่แซมในนี้มีแอปเปิ้ล
โอเคเอาไปน้องแบ่งกันเอาไปกินนะตรงนี้มีกล่องเยอะตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับโอเคเฮ้ยปาเราต้องหาที่พักบ้างแหละพี่ว่าพี่เหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
ใช่แล้วอ่ะ
นี่เราสำรวจที่พักไหมพูดถึงตรงนี้เราพักได้นะปาพี่ติดเอาไปนึงกำลังขึ้นไป
ได้ไหมขึ้นได้ไหม
เฮ้ย เพราะว่าตรงนี้เราสามารถพักได้นะตรงเนี้ยเนี่ยเราสามารถนอนตรงนี้ได้นะแต่เราไม่มีตรงไม่มีเตียงอะไรเอาเป็นว่าค่อยแล้วกันเดี๋ยวเราไปเราสำรวจต่อไปบนนี้มีอะไรไหมไม่มีกล่องอะไรให้เราเก็บแล้วสินะนี่มันน้ำอะไรอะน้ำกรดพิษของมันหรือเปล่าน่าใช่ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรแล้ว
โอเค น้ำเขียวๆอะไรเนี่ย ไม่อยากแตะต้องเลยอ่ะ
น่ากลัวนะ ไปขุดต่อ ชึบเฮ้ยป้าโอ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้คล้ายๆคนเลยเข้าไปปาไปทางขวาไปทางซ้ายอุ้ยอุ้ยปาไปขวาไปทางซ้ายโอเคลุย
อะ
โอเคเฮ้ยอุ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 ้ยพี่จะตายไม่ตายโอ้ยพี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บหนัก โอเคตามตรงนี้ตามหมดแล้ว
กระสุน
ชุบ
ปืนมันชอบช้า
สวย ใช่แล้วตรงนี้มีไม้อุดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่เสียงฝนตกไหม
อะไรเนี่ย ได้ยิน
พี่ว่าแมวตัวนี้มันกำลังเดินแน่เลยอ่ะแมวตัวเนี้ย
ใช่มันอยู่ไม่นิ่งหรอก
มีกล่องป่ะนี่ไง เฮ้ยตรงนี้มีเตียงจริงด้วยนี่ไงพาตรงนี้มีเตียงพาตรงนี้มีเตียงตรงนี้ตรงนี้นี่ไงนี่ไงเก็บเลยพาพี่ว่าเรากลับไปตอนก่อนไหมพี่ว่าพี่อยากพักผ่อนพี่เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เตียงไหนตรงไหนพี่แซม เฮ้ย ไปนอนก่อนไหม
โอ้ย พี่ปวดหลังพี่ปวดใช่พี่โดนมันกัดมาเมื่อกี้นิดนึงโดนทำร้ายโอเคขึ้นมาข้างบนนะปานอนข้างบนที่สุดแล้วโอ้ยอ๋อเจ็บแล้วเพื่อนนอนข้างบนอ่ะมันจะดีกว่ายังไงรู้ไหมสมมติถ้าพวกนี้มันมาอีกเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะมามันอยู่ข้างล่างนอนเราต้องจะปลอดภัยเข้าใจปะทำนั้นให้ปา
เหนื่อยล้า
โอเค งั้นเรานอนที่นี่สักคืนแล้วกันนะสัก5 ชั่วโมงโอเคนะ
โอเค พี่แซม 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 ตัวอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะคล้ายๆจระเข้เลยเฮ้ยจระเข้เหรอเฮ้ย
แล้วทำไมมันมาตรงนี้ได้เนี่ย
ไม่รู้สิมันเกิดมาบอกแล้วว่าดีนะที่นอนข้างบนอ่ะยิงมันยิงมันเฮ้ยเฮ้ยมันก็โดนดึงๆมันจะรอกินเราป่ะมันจะตัดน้ำขึ้นมากินเรา
ทำไงดีอ่ะ
ฆ่ามันเลยฆ่ายิงมันยิงมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบโอเคเฮ้ยปุ๊บโอเค
เออ
เฮ้ย
นี่นะ
เฮ้ยนี่ไงตายซะไอตัวอะไรไม่รู้
ยิงลำบากด้วยนะนี่ไง
มันจะกินเราอ่ะ ตรงนี้ตายแล้วตรงนั้นตายยัง
โอเคตายแล้ว
โอ้ยังโอเคน่าจะหมดแล้วโอเคแม็กหมดแล้วด้วยทิ้งไปเฮ้ย
โอเคหมด
ดีนะที่เรานอนก่อนคืนนึงพักแรงไว้เนี่ยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยไม่ค่อยอยู่เฮ้ยปลาข้างหลังเฮ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ฮะ อะไรอ่ะโอ้ยลูกกระสุนหมดอ่ะพี่แซม
มีไหมมีไหม เฮ้ยขวาซ้ายนี่ไงโอเค
โอ้โห
โอเคหมดแล้ว
มาได้ไงเนี่ยหรือว่ามันกินมาเรื่อยๆเนี่ย
ไม่รู้ มาเยอะมากๆเลยอ่ะใช่ไปไหนต่อเดี๋ยวซ้ายกับขวาไปขวาก่อนแล้วกันนะผ่านขุดแล้วกันนะ ส่องก่อนนี่ไงว่าแล้วต้องมีตัวอะไรจริงๆด้วยโอเค
เยอะจังเลยอะพี่แซม
ยิงก่อนเลย ตัวอะไรวะเนี่ยน่ากลัวจังโอ้โหพระพี่ว่าพี่ขุดใหญ่มุมก่อนโอเคชุบโอเคน่าหมดละไปเข้าไปเฮ้ยมีอีกข้างในนี่ไง
อะไรเนี่ยมันตัวอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่รู้สิเฮ้ยโตเต็มเลยไม่ยังไม่หมด
อ้า
เฮ้ยปลาระวังระวังระวังถอยมาถอยมา
พี่แซมยิงน้องเหรอ
ขอโทษขอโทษโอ้ยเดี๋ยวโดนชิเกาะโอ้ยอย่าคิดมากตรงนี้เป็นเรื่องของมันแน่เลยอ่ะ มีไหมในนี้ไม่น่าจะมีละ โอเคเฮ้ยชุบชุบมามีแล้ว
ตกใจหมดเลยนึกว่ามันจะน้อยน้องก็เลยเดินเข้าไปอย่างนั้นน่ะ
นั่นดิ ไปไหนไปแล้วอ่ะไม่มีแล้วไป
โอเค
ต่อ ตรงนี้มีกล่องไหมเออมีกล่องด้วยพาตรงนี้มีไฟแช็กเอาไปให้อันนึง
ไฟแช็ก
เออใช่น่าจะไปจุดกับ TNT อ่ะพี่ว่านะไปต่อตรงนี้มีศพตายเต็มเลยนะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะมีประสบปัญหาเหมือนเราแน่เลยอ่ะแล้วเขาโดนย่อยหรือเปล่านะหรือว่าโดนพวกนี้กัดหมดเลยพวกที่อยู่ข้างในมีพวกผีเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่แซม
ไป
มันอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่าง
มีส่วนขุดต่อเฮ้ยโอ้โหเจออีกแล้วอะไรวะเนี่ย
เยอะแยะเนี่ย
ปลาไม่รู้ตัวอะไรข้างในว่ามาแค่หมาแดงเลยอ่ะ
หมาแดง
ข้ามดู ใช่คล้ายๆหมาแดงพี่ไม่อยากเข้าไปข้างในเลยพี่กลัวพากันยิงพากันยิงโอเค โอ้น่าจะหมดแล้วโอเคตรงนี้มีตัวหนึ่งโอเคพี่ลองไปยิงดูนะนั่นเหลือไม่กี่ตัวแล้วโอ้โหไม่กี่ตัวก็บ้าแล้วโคตรเยอะเลย
กี่ตัวอะไรเนี่ย
เยอะมากเยอะมาก ปึ๊บ ตรงนี้ตรงนี้ชุบชุบชุบเข้าบนเข้าบนเข้าบนข้างหลังอ่ะมันติดน้ำ เฮ้ยข้างบนมีคนด้วยปะเฮ้ยไปจัง
โอเค เอ๊ะใครอะ
ไม่รู้เฮ้ยเอ้าลุงไก่สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีพวกเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เฮ้ยปลาแต่งตัวอะไรอ่ะ
หมาแดงมันเหลืออยู่อะ
อ๋อ เหรอพอดีว่าพวกผมโดนกินเข้ามาครับลุงแล้วลุงไก่ล่ะครับใช่ฉันก็โดนกินเข้ามาเหมือนกันนะลุงไก่ครับแล้วผมจะออกที่พวกเราจะออกที่นี่ยังไงครับเนี่ยฉันพอมีทางอยู่นะเธอสองคนเห็น เห็นผิวหนังที่คล้ายๆแมกมาไหมอ๋อเห็นครับนั่นแหละพวกเธอต้องไปขุดตรงนั้นแล้วจัดการพวกมันนะมันจะมีหัวใจอยู่ถ้าพวกเธอมีระเบิดจะดีมากเลยระเบิดเหรอครับระเบิดผมมีครับ นั่นดีมากเลย <coughs> ลุงไม่ค่อยจะไหวแล้วนะเอาเป็นว่าพวกเธอต้องรีบไประเบิดเท่านั้นซะก่อนที่มันจะฟื้นร่างกายเพราะตอนนี้มันก็เจ็บสาหัสมากฝากด้วย <coughs> โอ้ได้ครับลุงไก่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับครับผม ไปปะไปเถอะไปเฮ้ย เราต้องระเบิดที่นี่ทิ้งเฮ้ย
อืม
เพื่อนลุงไก่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเดินไปต่อเถอะอุ้ยระวังใหญ่มุมนะปลาเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเจออีกแล้วเจอโคตรเยอะเลยนี่ไงเข้ามันเข้ามันเข้ามันระวังระวัง
อะไรอะพี่แซม
อุ้ยปลาฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
โอเค
เฮ้ย เป็นไงบ้างเข้าไหม
นี่แหละ
เฮ้ย
นี่แหละ
จะกลับประมาณเฮ้ยนี่แน่
สลับ
นี่แน่นี่แน่เฮ้ยอุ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 ้ยปลาฝากด้วยเฮ้ยมันกัดทะลุกำแพงได้ด้วยวะเนี่ยพวกปีศาจเอเลี่ยนพวกนี้เฮ้ยแมงม่าอยู่ไหนอะเฮ้ยนี่ไงปลาแมงม่าบนหัวเรา
จะหมดแล้วล่ะแถวนี้ ไหนอะ
โอเคขอคุยก่อนชุบ
อ๋อ
โอเค วางไว้แล้วก็เอานี่มาชุบบันไดต่อไปชุบต่อไม่ถึงอ่ะ
แซมสู้ๆ
พี่มีกล่องคราฟนี่ไงเราคราฟบันไดกันเถอะนี่แล้วก็คราฟนี่โอเคดีนะว่าได้กล่องคราฟมาโคตรดีเลยโอเคคราฟเรียบร้อยไปก็ต้องทำอย่างนี้
เบ็ดตกปลานี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว เปิดตัวปลาไม่เอาไม่จำเป็นหรอกโอ้โหสงสัยเขาไว้ในกล่องนั้นแหละพี่กำลังคราฟงานอยู่เดียวว่าพี่เรียนช่างมาโอเค โอเคเรียบร้อยชุบโอเคทีนี้น่าจะได้แล้วโอเคพอไปชุบ ชึบชึบโอเคเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวพี่ต้องขุดอันนี้ก่อนป่ะขุดนี่ทิ้งอ๋อใช้แบะใช้ขุดขุดได้ไหม
ต้องรอพี่ก่อน
เฮ้ยขุดได้ขุดได้ขุดได้นี่ไงโอเคเรียบร้อยสวยโอเค โอเคเรียบร้อย
ให้น้องช่วยไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยปลานี่ไงหัวใจของมันเดี๋ยวติดอะไรเนี่ยโอ้บันไดโอ้ชุบโดดขึ้นไปโอเคอุ้ยระวังนะ
โอเค
พาเราเจอบันไดแล้วเอ้ยเราเจอหัวใจของมันแล้วนี่ไงพาลงข้างล่างรอเลยพี่จะระเบิดที่นี่ทิ้งชุบ
ได้
โอเค ไปไปทำอะไรอ่ะอ๋อขุดเหรอพร้อมนะ
ได้
1
อืม
2 3ฮึบโอเคพาไปลงไปให้ใกล้ที่สุดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอากาศอย่างนี้เฮ้ยปานี่เราออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
อ่ะใช่
จริงๆด้วยนะเฮ้ยเสียงใครว้าวเอ้าลุงไก่ครับโอ้ยลุงไก่ยังไม่หายเจ็บเหรอครับเนี่ย ใช่ฉันยังไม่หายเจ็บเลยอ่ะโอ้ลุงไก่ครับแล้วพวกลุงไก่จะไปกับผมไหมครับได้นะแต่พวกเธอมีอะไรให้ฉันกินไหมแอปเปิลก็ได้มีครับมีครับนี่ครับผมขอบคุณมากนะนั้นนำเลยเดี๋ยวฉันตามไปนะครับผมไปไปไปตามมาลุงไก่ครับแล้วบ้านลุงไก่อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะทิศตะวันออกเฉียงเหนือโอ้ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่เราอยู่ทิศใต้นะครับตอนนี้ใช่แล้วพาไปเราไปส่งลุงไก่ไหม
ได้นะไปส่งลุงไก่ดีกว่าปะ
ได้ไอ้ปลาพี่ได้กระโดดเจ้าแมวตัวนั้นมาด้วยอ่ะเฮ้ยฝนตกด้วยไปไปไป
ตกแล้วแฮะ
ไปพาตามมานี่มานี่ทางนี้ทางนี้
เอ้า
เอ้าข้างหลัง
ไหนทางนี้หรอ
เดินไปเดินหลงทางเลยแล้วปลาหมวกปลาไปไหนอะหมวกที่เขาให้มาไอ้หมวกที่เราไปเจอมาที่เขาให้มาเมื่อกี้นั่นแหละ
น้องน่าจะทำตกไว้อ่ะไม่รู้ไว้ไหนแล้วอ่ะ
หรอ เฮ้ยคุณไก่ครับตกลงมันคือตัวอะไรครับตัวเมื่อกี้มันคือการ์ตูนแคทการ์ตูนแคทคืออะไรครับการ์ตูนแคท
ฮะการ์ตูนแคท
มันมีเล่าเรื่องนะเดี๋ยวคุณลุงใครเล่าให้ฟังไปเถอะ ครับผม ให้ตากฝนนิดหน่อยนะครับลุง ปลาเราจะไปทางข้างหน้าเลยไหมอ่ะ
ข้างหน้าหรอ
ใช่ไปไหมไป
อืมไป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 
ข้างหน้าพี่ว่าน่าจะดีสุดนะเอ้าลุงไก่อ่ะ เขาใส่เขายืนฉี่เดี๋ยวเขามาตามเองไป
ไปไปไป
พาดูที่สิที่นี่พี่ไม่ค่อยคุ้นเลยแฮะ น่าจะเอ้าลุงไก่มาแล้วอันตรายน่าดูเลยที่นี่อ่ะไปไปไปเราไปหาหมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งเพื่ออยู่รอดดีกว่าไป let's go.